สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีสูตรขนมปังสังขยาใบเตยจิ๋วมาฝากเพื่อนๆกันครับวันนี้เราจะปั้นขนมปังเป็นก้อนเล็กๆนะครับทานคำสองคำก็หมดแล้วนะครับเผลอๆทานเพลินๆเนี่ยหมดกล่องไปได้เลยนะครับตัวแป้งขนมปังสูตรนี้เราจะนวดด้วยมือนะครับเราไม่ต้องมีเครื่องตีก็สามารถทำขนมปังสูตรนี้ได้เลยนะครับตัวแป้งก็จะมีความเหนียวนุ่มนะครับส่วนตัวไส้สังขยาใบเตยเนี่ยก็มีรสชาติหวานหอมแล้วก็ละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับทานเพลินๆไปเรื่อยๆนี่เผลอๆแป๊บเดียวหมดกล่องเลยนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆทำทานทำเป็นของฝากหรือว่าจะทำขายก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับส่วนผสมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนขนมปังแล้วก็ส่วนของสังขยาใบเตยนะครับในส่วนของขนมปังก็จะมีแป้งขนมปัง 250 กรัม แป้งเค้ก 50 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง นมสดชนิดจืด 125 มิลลิลิตร ยีสต์ 2 ช้อนชา เนยสดชนิดจืด 20 กรัม แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาครับ ต่อไปในส่วนของสังขยาใบเตยนะครับ เราใช้ใบเตย 50 กรัม น้ำเปล่า 150 มิลลิลิตรนำมาผสมกันแล้วก็ปั่นให้ละเอียดนะครับ เราจะได้น้ำใบเตยทั้งหมด 100 มิลลิลิตรครับ ต่อไปไข่ไก่ 2 ฟอง นมสดชนิดจืด 100 มิลลิลิตร กะทิ 200 มิลลิลิตร แป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 150 กรัม แล้วก็เกลือเศษ1/8 ช้อนชาครับ ขั้นแรกเรามาทำน้ำใบเตยก่อนนะครับ เรานำใบเตย 50 กรัม ผสมกับน้ำเปล่า 150 มิลลิลิตร นำไปปั่นให้ละเอียดนะครับ พอเราปั่นใบเตยละเอียดแล้วเราก็จะนำมากรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ เราจะใช้น้ำใบเตยทั้งหมด 100 มิลลิลิตรครับ พอเรากรองเสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นสำหรับทำสังขยาใบเตยครับเราจะใช้ทั้งหมด 100 มิลลิลิตรนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำน้ำกะทิ นมสดชนิดจืด น้ำใบเตยเข้มข้น น้ำตาลทราย ไข่ไก่ แล้วก็เกลือครับ เราใส่ลงในอ่างผสมนะครับ จากนั้นเราใช้ที่ตีแป้งเนี่ยตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งครับ ตีไปเรื่อยๆจนแป้งข้าวโพดละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะกรอง1รอบนะครับเผื่อมีแป้งหรือมีเศษใบเตยที่มันตกค้างอยู่นะครับ ตัวสังขยาของเราจะได้เนียนนะครับ พอเราได้เนื้อสังขยาแบบนี้แล้วเราจะนำไปตุ๋นครับ วิธีการก็คือเรานำหม้อใบหนึ่งตั้งน้ำให้เดือดนะครับจากนั้นเรานำหม้อสังขยาไปวางไว้ด้านบนครับตัวไอน้ำจากหม้อด้านล่างเนี่ยจะทำให้สังขยาของเราสุกแล้วก็จะไม่ไหม้ด้วยครับเราก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเนื้อสังขยาข้นแล้วก็เนียนแบบนี้เลยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้ครับจากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาทำขนมปังครับเรานำนมสดชนิดจืดผสมกับน้ำตาลทรายนะครับจากนั้นเราก็ใส่ยีสต์ลงไป2ช้อนชาครับ เราจะทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้ยีสต์มันทำงานนะครับตัวยีสต์มันก็จะฟูขึ้นมาครับ ระหว่างรอยีสต์ขึ้นฟูนะครับเราก็จะนำแป้งขนมปังแป้งเค้กแล้วก็เกลือมาร่อนให้ละเอียดก่อนครับ พอเราได้แป้งที่ละเอียดแล้วนะครับเราจะทำเป็นหลุมตรงกลางครับจากนั้นเรานำยีสต์ที่เราพักไว้ 5-10 นาทีแล้วนะครับมันก็จะขึ้นฟูแบบนี้นะครับเราก็นำมาเทใส่ตรงหลุมตรงกลางครับ แล้วเราก็ใช้ช้อนเนี่ยคนส่วนผสมให้มันเข้ากันครับ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปครับ เราจะทำให้เป็นหลุมตรงกลางนะครับจากนั้นเราก็นำไข่ไก่มาตีให้แตกก่อนนะครับแล้วเราก็ใส่ลงไปครับ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนคนเหมือนเดิมนะครับคนทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะใช้มือนวดได้เลยครับ เราจะนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราก็จะนวดต่อนะครับ นวดไปเรื่อยๆจนเนยเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับแป้งเลยนะครับ นวดแบบนี้ไปเรื่อยๆสลับกับการทุบแป้งนะครับฟาดแป้งไปแบบนี้แล้วก็นวดไปเรื่อยๆครับ นวดไปจนแป้งเนี่ยไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดกับโถที่เรานวดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จากนั้นเราก็จะนำขึ้นมานวดต่อบนแผ่นซิลิโคนอีกประมาณ10นาทีครับ วิธีการก็คือใช้ข้อมือเนี่ยคลึงแป้งนะครับแล้วก็ใช้ด้านหนึ่งฉีกออกไปนะครับแล้วก็ดึงกลับมาทบนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็สลับกับการฟาดแป้งนะครับแล้วก็นำมาคลึงสลับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับจนแป้งเนี่ยเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ เราจะนวดแบบนี้ใช้เวลานวดประมาณ10นาทีนะครับ ความเหนียวความนุ่มของแป้งเนี่ยก็จะได้มาจากการนวดแบบนี้นะครับ สูตรนี้เรานวดมือนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องตีเราก็สามารถทำขนมปังสูตรนี้ได้นะครับ นวดไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาประมาณสัก10นาทีครับ พอครบ10นาทีนะครับ ตัวแป้งเนี่ยก็จะเนียนแล้วก็เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเรานำแป้งมาใส่ภาชนะที่มีฝาปิดพักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงครับ พอครบ1ชั่วโมงแป้งก็จะฟูขึ้นเป็น2เท่าแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะนำแป้งมากดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับ วิธีการก็คือใช้มือกดลงไปให้ทั่วๆแผ่นนะครับ พอเรากดไล่อากาศเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำแป้งมาแบ่งเป็นก้อนละ10กรัมเท่าๆกันครับ วันนี้เราจะได้แป้งทั้งหมด48ก้อนนะครับ พอเราแบ่งแป้งก้อนละ10กรัมเท่าๆกันแล้วนะครับ เราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะพักแป้งต่ออีก15นาทีครับ วิธีการก็คือใช้มือกดลงไปนะครับ แล้วก็จีบแป้งเข้ามา แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ จากนั้นเราก็นำไปพักใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะครับ พักทิ้งไว้ประมาณ15นาทีครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ พอเราพักแป้งครบ15นาทีนะครับ แป้งที่เราพักไว้ก็จะฟูขึ้นมาเป็น2เท่าครับ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปครับ โดยการคลึงให้เป็นรูปวงรียาวๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะม้วนจากด้านบนลงมาด้านล่างครับ พอเราม้วนเราก็จะต้องกดให้มันแน่นๆด้วยนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องจับจีบให้แน่นครับ เพราะเวลาเราพักแป้งทิ้งไว้แป้งจะฟูขึ้นแล้วมันจะดีดตัวออกนะครับ ทำให้เวลาเราไปอบเนี่ยจะไม่สวยงามครับเราจับจีบแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปใส่ถาดที่รองด้วยกระดาษอบนะครับ หรือเป็นกระดาษไขก็ได้นะครับ พักแป้งให้ขึ้นฟูต่ออีก1ชั่วโมงครับ เพื่อนๆต้องหาภาชนะที่มีฝาปิดนะครับ หรือว่าใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้ด้วยนะครับ แป้งจะได้ไม่แห้งครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกชิ้นเลยนะครับ พอเวลาที่เราวางเรียงบนถาดพักแป้งนะครับ เพื่อนๆต้องเว้นระยะห่างไว้ด้วยนะครับ เพราะเวลาเราพักแป้งทิ้งไว้1ชั่วโมง แป้งก็จะฟูขึ้นมาอีกเป็น2เท่าครับ พอเราพักแป้งครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะนำนมสดชนิดจืดมาทาที่หน้าขนมไว้ด้วยนะครับ เวลาอบเนี่ยมันก็จะได้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆสวยงามครับ ระหว่างที่เราทานมสดอยู่นะครับ เราก็จะไปวอร์มเตาอบไว้ที่อุณหภูมิ 160 องศาประมาณ 10 นาทีครับ พอเราวอร์มเตาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะอบที่ไฟ 160 องศา เปิดไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลม แล้วก็ใช้เวลาอบทั้งหมดประมาณ 10-15 นาทีครับ พอวอร์มเตาเสร็จแล้วเราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับ ระหว่างที่เรารออบขนมนะครับ เราก็จะกลับมาดูที่สังขยาใบเตยของเรานะครับ พอเราพักสังขยาใบเตยของเราเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำมาใส่ในถุงบีบแบบนี้นะครับ เวลาเราใส่ไส้ลงไปก็จะได้สะดวกครับ เราก็ตักสังขยาใบเตยใส่ในถุงบีบ แล้วก็มัดปากทิ้งไว้รอไว้เลยนะครับ พอครบ 10 นาทีนะครับ ขนมปังของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำออกจากเตานะครับ จากนั้นเรานำเนยสดชนิดจืด มาทาที่หน้าขนมปังตอนที่ขนมปังยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ ทาไปให้ทั่วแบบนี้นะครับ ตัวเนยสดเนี่ยจะทำให้ขนมปังเนี่ยมีความเงางามนะครับ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมด้วยครับ เราต้องทาตอนที่มันร้อนๆนะครับ เนยก็จะได้ละลายติดไปที่หน้าขนมเลยครับ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ พอขนมเย็นแล้วเราก็นำมาผ่าครึ่งครับ เราจะผ่าไม่ต้องขาดนะครับ ผ่าเพื่อที่ให้มันอ้าออกแบบนี้นะครับ ใช้มีดตัดขนมปังหรือว่ามีดบางๆคมๆก็ได้นะครับ ตัดออกแบบนี้นะครับ พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไส้สังขยาใบเตยมาใส่ได้เลยครับ เราก็จะตัดที่ปากถุงเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็บีบไส้ใส่เข้าไปได้เลยครับ เราจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ daddy ก็จะใส่ให้เต็มพอดีเลยนะครับ เวลาเรานำไปใส่กล่องมันก็จะดูสวยงามนะครับ วันนี้ daddy ก็จะทำใส่กล่องไปฝากเพื่อนๆ แล้วก็ฝากญาติผู้ใหญ่นะครับ สูตรนี้เราจะได้ทั้งหมด 48 ชิ้นครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขนมปังสังขยาใบเตยจิ๋วนะครับ เราจะทำเป็นก้อนเล็กๆ ทานก็ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ 1-2 คำก็หมดแล้วนะครับ ทานเพลินๆเรื่อยๆเนี่ยแป๊บเดียวหมดกล่องแน่นอนครับ สูตรนี้อร่อยนะครับ ตัวแป้งมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็ไส้สังขยาเนี่ยมีความหวานหอม แล้วก็ละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ